เข้าห้างดองกีเจอของแปลกนะครับ เป็นซาซิมินะครับ ชิราสึมาลองกัน อ่ะ เอามาโรงแรมแล้วนะ ซื้อแล้วก็ห่อมาโรงแรมพร้อมเบียร์กระป๋องหนึ่ง อ่ะ ซัดเลย ถึงเวลาลอง อ่ะ ปลาจิ๋วนะ เหมือนปลาซิว เหมือนปลาซิวบ้านเราใส่โชยุ อันนี้คือซื้อวาซาบิมาแต่ว่า เขาลืมยัดใส่มาด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้วาซาบิมาได้แต่โชยุนะ เอาโชยุไปก่อน คือมันแปลกมากนะครับ ยังมีความงงกับรสชาติอยู่ตอนนี้ ขม ไม่ไหว ถึงกับต้องยกซดเบียร์นะครับ มันไม่ไหวจริงๆนะ คำแรกเนี่ย โอ้โห จะร้อง เอาต้องหาวาซาบิมาเสริมแล้วครับตอนนี้ นี่วาซาบิจากปูอัดที่เซเว่นนะครับ ข้างล่างโรงแรมเนาะ มาลองดู โปะลงไปแล้ว โชยุราดอีกสักนิดนึง มา หม่ำเลย ต้องไหวดิ ดีขึ้น ดีขึ้นมา ครึ่งหนึ่งอ่ะ ดีกว่าเมื่อกี้ครึ่งหนึ่ง ดีกว่าเมื่อกี้ครึ่งหนึ่ง เมื่อกี้ก็คือ ขมแล้วก็ แปลกๆ ขอลองใหม่ อันนี้คือ เหมือนเหมือนจะดีขึ้น แต่ว่ายิ่งแย่กว่าเดิมนะ คำนี้โหแบบ อยากจะคายแต่ว่า ลองลองลองดู <laughs> ไม่ไหวจริงๆ <laughs> อืม ไม่ไหว นี่ มันต้องไหวดิ มี ปูอัดมารองรับ กินยังเหมือนเดิม แต่ยังดีที่มี วาซาบิมาช่วย คำนี้คำสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คงจะ ไปต่อไม่ไหวจริงๆ ขอให้รอดปลอดภัย คำนี้เหมือนจะดีแต่ยิ่งหนัก มีปูอัดไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ กุมขมับแล้วรอบนี้ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้นี่คือจะอ้วกนะครับ <laughs> เกือบอ้วก
ลาก่อน ชิราสึซาซิมิ